안녕하세요
ที่นี่ภูสอยดาว และสิ่งที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้คือการเดินทางแสนพิเศษของชายหนุ่มและหญิงสาว เพื่อพิชิตยอดภูสอยดาวจังหวัดอุตรดิตถ์ เส้นทางการเดินป่าที่หลายคนล้วนเดินทางไกลเพื่อมาอย่างที่แห่งนี้
ขอดูคนสู้ชีวิตหน่อยครับ ทักทายเจ๊เพนหน่อย มีอะไรอยากบอกเจ๊เพนไหมอืม
เจเพนเหรอ
เช่นเดียวกับหนุ่มสาวอายุราว 28-29 ที่พร้อมจะเอาสังขารของเขามาแบกขึ้นไปบนภูสอยดาวที่มีความสูงระดับน้ำทะเล 1,600 เมตร ระยะทางกว่า 6.5 กิโล แต่เดินจริงๆก็แทบจะเหมือน 8 กิโลด้วยซ้ำ เส้นทางที่ไม่ได้ชันมากนัก แต่ก็ชันเป็นช่วงๆ มีเนินเขาให้เขาได้พิชิตความรู้สึกภายในใจว่าทำไมมันช่างยากเย็น หนักหนาเหลือเกิน ไม่นานนักอุปสรรคก็เริ่มต้นขึ้นอีก สายฝนค่อยๆโปรยปรายลงมาบนยอดภูเขาแห่งนี้ ชายหนุ่มนอกจากจะต้องเผชิญกับความสูงชัน การฮึดสู้ขึ้นไปบนยอดดอยแล้ว เขายังต่อสู้กับสายฝนที่ตกลงมา มันทำให้เขาเปียกปอน แต่โชคดีที่เพื่อนของเขาบอกว่าให้เตรียมเสื้อกันฝนมาด้วย
นะมาทำอะไรที่เนี่ย
เรามาชื่นชมธรรมชาติ
เออ
เรามาลำบากกายแต่เราสบายใจดูวิวสิคะ
สบายใจ ว้าว
อ๋อไม่เห็น
นู่นนู่นดูยอดนั้นดิ ยอดเขาโคโลโกจู นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ my god ชีวิต ต้องสู้ ไม่มีอะไรยากไปมากกว่านั้นแล้ว โอ้ ไหลหลากมาก แม่จ๋า โอ้ย
2,000 years later.
ต้องบอกเลยนะครับว่าพวกเราเนี่ยก็มาถึงบนยอดแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงจุดกางเต็นท์นะนี่กำลังถ่ายรูปท่ามกลางสายฝนนะโหหนาวมาก
พวกเขาคงรู้สึกดีใจไม่น้อยที่มาถึงยอดภูสอยดาวจนได้ และนี่คือภาพบรรยากาศสวยๆ ที่คุณผู้ชมน่าจะใช้เวลาดื่มด่ำกับมันสักครู่
ตอนนี้ครับเราก็มาเจอเปรี้ยวกับเพื่อนเปรี้ยวแล้วครับแต่ว่าเป็นไงครับชีเปรี้ยวชวนไปไหนเนี่ย
คือก็แบบสวนหลังบ้านไงแก
เฮ้ยก็เลยต้องแต่งตัวเนียนๆเขารู้ว่าเราเป็นใคร <laughs> ไม่ได้หนาวไม่ได้อะไรนะ
ไม่หนาวเลย
นี่เราอยู่กลางลานฝนนะคุณผู้ชม
นี่คือนี่บอกวีก่อน
ดูกัน
นี่ทดสอบกันสั่นเหรอ คือทดสอบกันสั่นหรือว่าอะไรคะคุณนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
โอ้ยเสียงน้ำตกแค่ได้ยินเสียงน้ำตกก็สดชื่นแล้วไปอาบน้ำกันดีกว่าครับไปเลย โอ้ว้าวแล้วตอนนี้ครับชีเปรี้ยวมาพวกเรามาถึงน้ำตกแล้ว
ไม่ได้หลอกเพื่อนค่ะ
น้ำตกของจริงแล้วทำอะไรกับคุณใจ โอ้หนาว
พูดไปเลยมันเป็นชิ้นอยู่เลยปะ
ใช่แต่มันจะล้นแล้วอะ
เอาอะไรขี้เอา
พอแล้วไหม
ซ่อมคลี่ขี้ไป
พอก่อน
ว่าจะเอาเรา โอเคหมักมาแล้วด้วย ยังไม่สุกเท่าไหร่
ทำท่า <laughs> ยังไม่ได้เชื่อเลย
หอมไหม
โห
โอ้ใครนั่งหอมอ่ะใครนั่งอยู่งั้นก็เนื้อ
สามหนุ่มสามมุมสุดๆจริง
อ๋อเนื้อเหรอ
กินได้ปะ
ไม่กินแต่กินได้
คืออะไร
ปกติไม่ค่อยกิน
ถ้าไม่หยิบน้ำล้นแล้วหนู ไม่
น้ำไม่มาเหรอ
ได้อยู่ อ้าวเหรอแล้วเหลือน้ำไหมมึงนะไอเพราะว่ามาม่าออยยังไม่ได้กิน ก็กินกันตอนไหนอะ ยังไม่ได้กินกิน เอออ๋อหมายถึงมาพรุ่งนี้ใช่ โอ้ย
เช้าวันที่สองของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้น แม้ว่าเต็นท์ของพวกเขาจะอยู่ท่ามกลางสายฝนและสายหมอกมาตลอดทั้งคืน แต่เช้ามามันก็ยังคงเป็นอย่างนั้น
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับก๊อตนะครับ แล้วก็ชีน้ำโอ้
สวัสดีจ้า
วันนี้เราทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้เรามาเดินป่ากันที่ภูสอยดาวนะคะ ตอนนี้
ใช่
ฝนตกหนัก แต่ว่า
อันนี้
อากาศดีมากแบบหนาว
ไม่เป็นไรป่ะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงขาลง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราอยู่ในช่วงขากลับเขาเรียกว่าขากลับนะคะน้องๆ
ขากลับครับ โอ้ มีฝนตกด้วย
เขาว่าขาลงเนี่ยจะมีความหมายโดยในมีความหมายว่า
ว่าไงครับ หมายถึงช่วงที่กำลังตกต่ำของชีวิต
ถูกต้องถูกต้อง
ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนั่นเอง
ใช่แล้ว
แต่เมื่อวานเราก็อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ
<laughs> อยู่ความเจริญรุ่งเรือง
แต่ทั้งขาขึ้น ทำอะไรก็ดีไปหมดเลย
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นการมาที่เขาแห่งนี้เรามีทั้งช่วงขาขึ้น แล้วก็ช่วง
และขากลับ
ขาลงเอาใหม่ ช่วงขาขึ้นและช่วงขากลับนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ ดูเหมือนว่ามีผู้คนมากมายกำลังทยอยกันเดินกลับเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ก็คือลานสนของภูสอยดาวนั่นเองครับคุณผู้ชม
กดได้ค่ะ
น้ำเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้คือดอกอะไรรู้ไหม
ดอกหนอนนาค
เก่งมาก เป็นดอกไม้
อุ้ยถ่ายไว้ไหม
Signature Layer Custom ของที่นี่เลยนะครับเฮ้ยฝนมันตกอยู่ตลอดเวลาเลยอะ เราไปดูกันว่าขาลงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยตอนนี้เราก็กำลัง ลงมาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็มาเจอ ทุ่งหญ้าแห่งเฟิร์น พืชสีเขียวใบเลี้ยงเดี่ยวเรียวยาว ที่งอกงามอยู่ท่ามกลางหุบเขากลางป่าพนาวัน เป็นต้นไม้ที่ชื่อว่า
ต้นเฟิร์น
ต้นเฟิร์น มันงอกงาม
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ไปเต็มสองข้างทาง สวยโอ้ย
อะไรอะกล้วยป่า
เกือบไปแล้ว เถาวัลย์อยากรู้จักสงสัยผมจะหน้าตาดี
กล้วยป่ากล้วยป่ากล้วยป่า ก็เขากลมกลืนไปกับต้นไม้แหละ
เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ดีที่สุด เฮ้ย เสียงนก ธรรมชาติอยู่ตรงนี้
ลงไปต้องซื้อแผ่นแปะ แผ่นแปะละ มาเลย
พืชเป็นพืช
น้องมาจากจังหวัดอะไรอะคะ
ตอนนี้คณะของเราก็มาเจอเพื่อนอีก2คนนะครับ เขาอยู่ตรงนี้เองปุ๊บเปี้ยว กับน้องออย
เฮ้ยแล้วคือแบบมาไวมากเลยอะคุณนะ
เขาเก่งไง อันนี้เป็นเรื่องที่เปรี้ยวต้องยอมรับอันดับแรก
แล้วนี่รีบสับไปไหนเราคนหน้า
ไม่รู้หนีอะไรนะ เขาหนีอะไรครับ
คือแรงบันดาลใจในการลง
แต่ว่ามีลูกหาบตามมาอยู่
หลบก่อนไหม
นี่ครับ ตอนนี้พอผมก็มานั่งอยู่กับคุณออยนะครับ นักธุรกิจหมื่นพันล้านครับ คุณออยครับเป็นยังไงบ้างครับ มาเดินเขาครับ
เขาไม่รัก
เออ เขาไม่รัก อุ้ย ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าในทุกป่านะครับ ยังมีประสบการณ์ใหม่ๆให้คุณออยไปเจอนะครับ สู้ๆครับ <laughs>
3 days later.
ดูเหมือนว่าใกล้จะถึงปลายทางแล้วครับ
ก็แบบจิบๆอะค่ะน้อน
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ โอ้ย
ว้าว
บรรยากาศคือเลิศค่ะ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ยชีเปรี้ยวเรามาพักอะไรกันตรงนี้ครับ
ก็เจอน้ำตกสวยๆเราก็ต้องพัก
เรามาเจอชายหนุ่มด้วยเราไปหาชายหนุ่มหน่อยดีกว่า
พักซักผ้าค่ะ พักซักผ้า
พี่ครับชื่ออะไรครับ ทำอะไร นี่จ้าวิถีชีวิตชาวมองโกเลีย
พวกเขาไม่ธรรมดาเลยนะครับ กว่าจะขึ้นไปและลงมาใช้เวลานานมาก แต่นี่ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า หัวใจถ้าเรากล้าแล้วเราพร้อมจะข้าม safe zone ของเราไปยังอีกโซนหนึ่ง เราก็ทำได้ เสียงของธรรมชาติที่เคล้าคลอไปตลอดสองข้างทาง มันทำให้จิตใจนุ่มฟูเลยทีเดียว
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ คือสามเท่าผู้ยิ่งใหญ่ครับ หมายถึงว่าเป็นไอ้ต้นไม้สามต้นที่ขึ้นอยู่กลาง ป่าแห่งนี้นั่นเอง ใหญ่มาก
เมื่อได้ยินเสียงของน้ำตกภูสอยดาว เป็นสัญญาณแล้วว่าพวกเขาได้มาถึงปลายทางแล้ว และตอนนี้เขาพูดอะไรบ้าง เสียงของมนุษย์คงสู้เสียงของธรรมชาติจริงๆไม่ได้หรอกนะครับ
สดชื่น ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะพิชิตภูสอยดาวได้
คือง่ายมากอะค่ะ
Easy is I think yeah.
เฮ้ยผู้ชายคนนั้นเขาตามมาอีกแล้วอ่ะ
เขาตามก๊อตไงเขา
ขอโทษตามผมเหรอครับ
อยู่
ตามตลอดเลยเนี่ย
เขาชอบยังไง
จริงเหรอคือ และในที่สุดครับทัวร์ของพวกเราก็มาถึง ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณคือผู้พิชิตลานสนภูสอยดาว ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ออยรู้สึกไงบ้างเที่ยวทริปนี้ครับ เจอกันใหม่ไหมทริปหน้า
เดี๋ยวไปหาพี่จิตร
มาเลยปูเปรี้ยวครับ สัมภาษณ์หน่อยจะมาอีกไหมครับ หมายถึงว่า
มาที่ไหนคะ
มีทริปแบบนี้อีกไหม
อ๋อแน่นอนค่ะ
แน่ใจ
ติดตามนะคะ
แต่ถ้าเป็นภูสอยดาวล่ะ
ไม่มาหรอกค่ะ
เหนื่อยไหมมาอีกไหม
มาที่อื่น
โอเค
ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ